สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีเมษ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2568 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 มกราคม 2568 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข2นะครับพิมพ์มาให้แล้วนะครับทางด้านนี้ ซึ่งก็ได้แก่นะครับเลข4ครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 2 และย้ายต่อจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 20 ครับ เลข1ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 14 เลข3ดาวอังคารครับจะเดินถอยหลังนะนี่เดินวิกลคตินะครับจะเดินถอยหลังนะครับกลับเข้าไปอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยในวันที่ 25 มกราคม นะครับ โดยปกติแล้วดาว อังคารเนี่ยนะครับจะต้องเดินหน้านะเดินหน้าคือเดินเวียนซ้ายนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะเดินถอยหลังนะเวียนขวากลับไปโดยปกติแล้วจะมีดาวเพียงแค่2ดวงครับที่จะเดินเวียนขวาก็คือเลข8พระราหูแล้วก็เลข9พระเกตเท่านั้นเองที่จะเดินเวียนขวานอกนั้นเดินเวียนซ้ายทั้งหมด นะครับ ส่วนเลข6นะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 28 เลข9พระเกตครับย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 30นะครับอันนี้ก็เดินเวียนขวาเหมือนกันอันนี้เป็นการเดินปกติของเขานะของพระเกต นะครับ ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนอกจากการที่ดาวโคจรย้ายราศีแล้วนะครับก็ยังมี เรื่องที่ต้องพิจารณาก็คือเรื่องของ ดาวเดินถอยหลังนะครับ ดาวเดินถอยหลังเนี่ยหรือว่าทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศาเนี่ยครับในเดือนนี้เนี่ยจะมีดาวที่เดินถอยหลังทั้งหมดเนี่ย3ดวง นะครับก็ได้แก่แน่ๆคือเลข3ดาวอังคารครับ แล้วก็เลข0ดาวมฤตยูนะครับแล้วก็เลข5ดาวพฤหัสบดีครับ ดาวอังคารเนี่ยจะเดินถอยหลังนะครับนะไปเรื่อยๆครับจนถึงวันที่13มีนาคม นะครับจึงจะหยุดเดินถอยหลัง นะครับแล้วก็เลข5ดาวพฤหัสบดีครับจะเดินถอยหลังไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์ เลข0ดาวมฤตยูครับจะเดินถอยหลังถึงวันที่29มกราคม นะครับ จะมี3ดวงนี้แหละครับที่เดินถอยหลัง นะครับ กลับมาที่ดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยตอนที่อยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นนิจครับนิจคือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลัง นะครับ นะพอย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ นะ ก็อยู่ในเขาเรียกตำแหน่งปอดก็คือว่าไม่มีคุณภาพอะไรไม่ได้ตำแหน่งดาวอะไรนะครับแต่ไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูเป็นคู่วิวาทะ นะครับและอยู่ในภพศาสตร์ชะ เพราะนั้นต้องเอาตรงนี้มาพิจารณานะครับอยู่ในภพศาสตร์ชะราศีธาตุลมเป็นอุภยราศีอย่างเงี้ยนะ ทำไมเราต้องพิจารณาดาวอังคารทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะครับหรือว่าทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นตนุลักษ์หรือว่าดาวเจ้าเรือนลักษ์นั่นเอง นะครับตอนนี้โคจรอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับดาวอังคารอย่าลืมนะครับดาวอังคารเนี่ยทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนตนุกับมรณะด้วยพอเข้าไปอยู่ในภพสัจชะนั่นหมายความว่า ชาวราศีเมษในเดือนนี้มีโอกาสที่จะไปกระทบกระทั่งนะครับกับ คนรอบข้าง ได้ง่ายกว่าปกติ นะครับนั่นคือ1นะครับสองนะครับอาจจะเป็นลักษณะว่าจะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี้นะครับนะจะเข้าไปอยู่ใน สังคมเดิมๆนะเรื่องเดิมๆตำแหน่งเดิมๆนะอาจจะเป็นตำแหน่งการงานหรือว่าหน่วยงานเดิม ได้หมดมันมีความว่าเดิมๆอยู่เนาะ นะการเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงกลับไปอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้ในช่วงที่ดาวอังคารเดินถอยหลัง พักองศาคือย้อนกลับไป นะครับ นะแล้วส่วน มรณะก็กลายเป็นเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายไปซะนะในช่วงนี้ นะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเตือนเลยแล้วกันครับนะปกติเราจะพยายามพูดให้มัน <laughs> พูดอะไรดีๆก่อนแต่ไหนๆก็พูดเรื่องอังคารละนะอังคารอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยสู้ดีเพราะนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อนะครับเพราะว่าเป็นสัจจะอย่างภพสัจจะธาตุลมเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับเรื่องของ โรคระบาด นะ การเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับนะที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจ นะครับอาจจะไข้หวัดนะเป็นลักษณะงั้นได้คอหูจมูกช่องปาก นะครับระบบทางเดินหายใจ นะรวมไปถึงนะเรื่องเกี่ยวกับการกินอาหารแพ้นะครับนะ แพ้อาหารอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ นะครับอาหารเป็นพิษนะก็ได้เพราะว่าอังคารก็จะทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนมรณะนะกายวิภาคในตรงตำแหน่งนี้นะถ้าทางโหราศาสตร์เราเรียกว่าเป็นระบบขับถ่าย นะมี2ระบบละเป็นระบบขับถ่ายกับระบบ สืบพันธุ์ นะครับแต่ระบบสืบพันธุ์ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อนะจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับไตนะกลุ่มพวกนี้นะต้องระมัดระวัง นะครับเพราะจะโยงถึงตำแหน่งนี้ได้ด้วย นะครับนะแล้วก็ทบที่ดาวพุธเนาะ แล้วก็อาจจะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะปวดหัวได้ง่ายนิดนึงนะครับ เป็นเกี่ยวกับ พวกไมเกรนอะไรพวกนี้เป็นไปได้ ครับเพราะกระทบดาวพุธ อ่ะก็กลายว่าเตือนนะเตือนซะก่อนเลย นะครับเอาละกลับมา ในเรื่องของการงานนะครับภาพรวมการงานของ ชาวราศีเมษนะครับ ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยภาพรวมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวเสาร์เลข7เนี่ยนะครับอยู่ในภพราภะราภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้แล้วตอนนี้ดาวเสาร์ก็เดินเป็นปกติแล้วด้วยเพราะฉะนั้นนะครับแนวโน้มการงานอะไรต่างๆก็มีความคืบหน้าดีเป็นไปในทางที่ดี นะครับก็ถือว่าน่าพอใจละนะถามว่างานหนักงานเหนื่อยไหมหนักเหนื่อยเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่ายังไงชาวราศีเมษงานหนักเป็นเรื่องปกติเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ นะแต่ พิเศษที่ขึ้นเพิ่มขึ้นมาคือในช่วงตั้งแต่วันที่14 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะจะมีการขยับปรับเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงหลังวันที่14เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่14 มกราคมเป็นต้นไปก็จะเกิดการขยับปรับเปลี่ยนแปลงถ้าจะเกิดการปรับเปลี่ยนนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะสำหรับเดือนนี้นะครับ จนถึงสิ้นเดือน นะครับแล้วก็จะมีการเจรจานะครับพูดคุยนะครับเนี่ยเกี่ยวกับข้องกับธุรกิจการค้านะเกี่ยวกับเรื่องการงานที่สำคัญเกิดขึ้น นะครับหรือชาวราศีเมษนะจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับ การเจรจาหรืองานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาที่ค่อนข้างจะสำคัญ นะครับไม่ได้เป็นคือทุกคนทำงานเกี่ยวกับเอกสารอยู่แล้วล่ะทำงานต้องพูดอยู่แล้วล่ะแต่พอไปอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันหมายความว่าจะเป็นลักษณะที่งานจะเป็นลักษณะเป็นพิธีการมากขึ้น เป็นลักษณะไปพูดเนี่ยเป็นพูดแบบพิธีการไปเกณฑ์เป็นการเจรจานะครับกับองค์กรกับองค์กรนะกับคู่สัญญาที่สำคัญนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับนะลงไปในงานเอกสารที่เป็นเอกสารที่ก็ค่อนข้างจะสำคัญด้วยเช่นกันนะนี่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่14 มกราคมขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วเจรจาเนี่ยเจรจาก่อนหน้านั้นได้ไหม นะครับโดยปกติแล้วแนะนำให้เจรจาเนี่ยนะครับในช่วง หลังนะหลังวันที่20ดีกว่าหลังวันที่20จะดีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าตอนที่ ดาวพุธอยู่ที่ ราศีธนูเนี่ยนะครับ นะดาวพุธจะได้ตำแหน่งเป็นประครับ ประคือ ไม่มั่นคงอ่อนแอไม่แน่นอนไม่ชัดเจนไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปคุยเจรจาธุรกิจการค้าอะไรใดๆก็ตามหรือทำเกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาอะไรใดๆก็ตามในช่วงตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่20เนี่ยช่วงนี้มันมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะสุ่มเสี่ยงกับว่าเกิดข้อผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับเอกสารข้อตกลงข้อสัญญารวมไปถึงพอเราเจรจาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามนั้นเลยก็ได้นะไม่บรรลุข้อตกลงหรือรับปากไปอย่างนั้นแหละแต่เวลาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำนะต้องมีเหตุผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นลักษณะของการเจรจาหลายรอบครับไม่จบง่ายไม่จบง่ายในช่วงที่ตอนที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้นะคือมันไม่แน่นอนนั่นเอง นะครับตั้งแต่ วันที่20ไปเอาวันที่21แล้วกันเอาแน่นอน21ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะการเจรจาอะไรต่างๆก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะค่อนข้างถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคก็ตามแต่มันก็จะเป็นไปในทางที่มันดีกว่านะครับ ส่วนในด้านการเงิน นะครับการเงินโดยภาพรวมเนี่ยตีทะ รอบนี้ต้องมองไปสองทาง ต้องมองไปสองทางนะครับอันดับแรกเลยการเงินถามว่าดีไหมดี นะดีงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษางานที่ต้องเดินทางโยกย้ายอยู่บ่อยๆนะครับงานนำเข้าส่งออก นะกลุ่มพวกนี้นะครับดี กลุ่มพวกนี้ดี นะ ต้องเกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลนะถึงจะดี นะครับ นะแต่ในช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนก็จะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างจะมาก นะค่อนข้างจะมากแต่ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมีแผนที่จะต้องใช้จ่ายเงินในช่วงปลายเดือนอยู่แล้วนะก็ลองไปจัดสรรอะไรให้เรียบร้อยแล้วกันนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยการเงินถือว่าโอเคละดีละ นะครับอาจจะ ไม่ง่ายนะกว่าจะหาเงินได้ในช่วงนี้เนี่ยไม่ง่ายนะครับต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความพยายามนะต้องใช้ความอดทนพอสมควรเลย นะครับแต่ก็ได้นะแต่ก็จะได้ นะครับเหนื่อยหน่อยนะหาเงินเหนื่อยสักนิดนึงยุ่งยากสักหน่อยหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังใดๆนี้เตือนไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะเห็นอังคาร นะครับ นะแล้วก็ ต้องระมัดระวังเนาะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันด้วยนะครับอันที่เพิ่มนะ เพราะอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เราต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันและต้องระมัดระวังเรื่องของร้อนฟืนไฟ อัคคีภัยไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรนะครับไฟลวกน้ำร้อนลวกเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะแก๊สเกิดอะไรต้องดูให้ดีครับเพราะว่าอังคารกับราหูเนี่ยทำมุมตี ขออภัยครับทำมุมคาดถึงกันนะทำมุมคาดถึงกันและโดยมีเสาเนี่ยตีโกนถึง นะครับอาทิตย์พุธนะครับนะอาทิตย์พุธก็อยู่ในมุมเลยครับเป็นอริมรณะแก่กัน นะเพราะนั้นก็ต้องดูให้ดี ครับ ส่วน โฉลกโชคลาภ นะครับโฉลกโชคลาภสำหรับ ชาว ราศีเมษในเดือนนี้ นะครับนะ ทิศที่ดี นะครับทิศที่ดีได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศเดียวเลยเนาะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นี่คือทิศที่ดีของเราครับจะทำอะไรเนี่ยจะเจรจาหรือว่าจะนั่งทำงานก็สมมตินะโต๊ะทำงานหันหน้าไปทางด้าน ทิศใต้สมมติ หรือทิศเหนืออะไรก็แล้วแต่ นะแต่ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยแหม โฉลกของเราเนี่ยโฉลกของเราอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เวลาคุยคุณก็หันหน้าไปทางด้าน เวลาคุยเจรจาที่สำคัญสำคัญคุณก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ความสำเร็จก็มีโอกาสมากขึ้น นะโอกาสที่ประสบความสำเร็จก็มีมากขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องสำเร็จแน่ๆนะแต่มันเป็นเกณฑ์มันเป็นตัวแต้มต่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์มากขึ้นเหมือนว่าได้พลังเพิ่มขึ้นมานิดนึงเอื้อเข้ามาหน่อย สนับสนุนเข้ามาอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หันหน้าไปเฉยๆก็ได้ครับ นะครับ อันนี้คือเป็นทริคเป็นเคล็ดเนาะ นะครับ ส่วน บุคคลนะครับที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ นะฮะ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้เนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะเป็นคนที่อายุมากกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเป็นคนที่เรารู้จักมักคุ้นกันมาก่อนอาจจะเป็นเพื่อนเก่านะครับเจ้านายเก่าอะไรได้หมดเลยนะครับนะ ที่เป็นคนที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ นะครับส่วนสีนะครับ สีที่ จะนำโชคมาให้ก็ได้แก่นะครับสีเทาสีน้ำตาล สีดำนะครับนะสีดำ สีม่วงเข้มโอ้ได้หลายสีเลยนะส้มเหลืองก็ยังได้อยู่นะส้มเหลืองก็ยังได้อยู่ นะครับ นี่คือสีที่ถูกโฉลกในเดือนนี้นะ ครับ ส่วนเรื่องของความรัก นะครับความรักของ ชาวราศีเมษนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมเนี่ยความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับรักกันดีมีความสุขละแต่อาจจะไม่ค่อยสวีทกันเท่าไหร่ห่างๆกันบ้างนะมีโลกส่วนตัวสูงอาจจะต้องต่างฝ่ายต่างทำงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันแต่รักกันดีนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะส่วนคนโสดนะฮะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการเดินทาง นะครับมักพบเจอกันจากการเดินทางแล้วก็มักจะพบเจอกันจากการทำงานหรือเกี่ยวข้องกับการทำงานนี่แหละครับนะ ทำให้เราพบเจอคนถูกใจ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับประจำเดือนมกราคม 2568 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ